บริษัทธนัทเฮิร์บแจกข้าวกล่อง 1,000 กล่องครบ 60 วัน พร้อมจัดโครงการ 60 ก็ซื้อได้ ร่วมใจต้านภัยโควิด ให้ประชาชนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
วันนี้วันที่ 30 ตุลาคมนะคะ ทีมข่าวประเด็นเด่นลงพื้นที่มาที่ย่านสนามบินน้ำบริษัทธนัทเฮิร์บนะคะ ได้แจกข้าวกล่องนะคะ วันละไม่ต่ำกว่า 1,000 กล่องนะคะ วันนี้นะคะ ครบ 60 วันตามที่ประกาศต่อสังคมไว้ และในวันนี้นะคะก็ได้มีการแจกสมุนไพรฟ้าทลายโจรและกระชายขาว ขณะเดียวกันนะคะ ทางบริษัทนะคะก็มีความห่วงใยสุขภาพของประชาชนนะคะ จัดโครงการ 60 ก็ซื้อได้ร่วมใจต้านภัยโควิดค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ในสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ
เราได้แจกครบถ้วนตามที่สัญญา 60 วัน วันนี้เป็นวันที่ 60 นะครับ ฟ้าทลายโจรกระชายขาวต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็หลังจากวันนี้ก็คือ เปลี่ยนเป็นโครงการโปรเจกต์นะฮะ60 บาทก็ซื้อได้นะครับ ก็คือเราเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะฮะผู้ที่ ติดเชื้อไวรัสโควิด -19
ดร.ธนาเชี่ยวชาญอักษรประธานกรรมการบริษัทธนัทเฮิร์บพาณิชย์จำกัดนายณัฐพลเชี่ยวชาญอักษรรองประธานผู้จัดการบริษัทธนัทเฮิร์บพาณิชย์จำกัดพร้อมผู้บริหารบริษัทแจกอาหารปรุงสุกที่สับเปลี่ยนเมนูทุกวันวันละไม่ต่ำกว่า 1,000 กล่องให้กับประชาชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 โดยเริ่มแจกตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนครบ 60 วันตามที่ประกาศต่อสังคมไว้บรรยากาศวันนี้ยังคงเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่มายืนเข้าแถวรอรับข้าวกล่องกันตั้งแต่เช้าดร.ธนัทกล่าวว่าตลอด 60 วันของการแจกข้าวกล่องพร้อมน้ำดื่มสมุนไพรฟ้าทลายโจรและกระชายขาวได้รับการตอบรับอย่างดีจากประชาชนที่มาขอบคุณทางบริษัทซึ่งทางบริษัทยังคงห่วงใยประชาชนจัดโครงการ 60 ก็ซื้อได้นำสมุนไพรฟ้าทลายโจรและกระชายขาวจำนวน 1 ล้านกระปุกจำหน่ายร้านขายยาวันนี้ทั่วประเทศกระปุกละ 60 บาทให้ประชาชนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพค่ะจะขอเรียนถามคุณธนัทนะคะว่าวันนี้นี่คือเราแจกข้าวกล่องเนี่ยครบ 60 วันตามที่ประกาศไว้เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับวันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2564 นะครับซึ่งเรา บริษัทธนเฮิร์บพาณิชย์จำกัดซึ่งอยู่ใน TN Tower จุดนี้สถานที่จุดนี้นะครับ วันนี้เรารับปากกับประชาชนว่าเราจะแจกข้าว 60 วันนะครับวันละ 1,000 กล่องต่อเนื่อง 60 วันนะวันนี้เป็นวันที่ครบถ้วน 60 วันพอดีนะครับพี่น้องประชาชนก็ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับก็มาขอบคุณ ถึงที่บริษัทเลยนะครับว่าเรามีการ ช่วยเหลือนะฮะเราก็จะมีโครงการ 60 บาทก็ซื้อได้นะครับซึ่งโครงการ 60 บาทเหล่านี้เนี่ยก็คือเราจะใช้ นำผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ผลิต แบบที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพนะฮะเพื่อให้ จำหน่ายทั่วประเทศไทยทางบริษัทเนี่ยได้เตรียมฟ้าทะลายโจร1 ล้านกระบอกซึ่งเอนโดกรโฟไลท์ของเราเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 25 มิลลิกรัมต่อ 1 แคปซูลนะครับทางบริษัทธนเทิบ พาณิชย์จำกัดก็เป็นห่วงใยกับพี่น้องประชาชนเรื่อง ระบาด โควิด -19 นะครับ
บริษัทพร้อมช่วยเหลือประชาชนและเป็นกำลังใจต่อสู้วิกฤตนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน